ไอ้นโยบายจับสลากผู้ตัดสินเนี่ยมันมันควรจะพอแค่นี้
แก้ยังไงอ่ะเนี่ยไม่จับฉลากแก้ไงอะ
อ่า แก้ยังไงเหรอผมก็บอกแล้วเลือกไปเลยแฟร์ๆไปเลย แล้วก็วัดเอาฝีมือเอาคนมันจะทำชั่วยังไงมันก็ทำชั่ว ต่อให้คุณจับสลากมาได้ก็เถอะ
อืม
พูดรวมๆเข้าใจไหม
โอเคโอเค
หมายความว่าคุณก็ลงแมตช์อย่างที่ควรจะเป็นเลยครับว่าผู้ตัดสินคุณคัดเอาความเหมาะสมเลยมือถึงไหมอะไรไหมทุกวันนี้ ที่มันบอกว่าผู้ตัดสินช่วยทีมนู้นทีมนี้เนี่ยผมบอกเลยผู้ตัดสินไม่ได้ช่วยหรอก
อืม
บางทีมันห่วย มันก็เลยมันคือมันมีอ่ะสองทีมมาบอกช่วยทีมเนี้ยไอ้นู้นก็บอกช่วยทีมเนี้ย
อืม ห่วยด้วยกันนะ
ห่วยทั้งคู่มันช่วยใครวะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยว่า
ล่ะ
อ่ะมีที่ไม่เคยจะเห็นเหรอเพราะฉะนั้นเนี่ย ลงแมตช์ไปเลยความเหมาะสมความยากง่ายทีมลุ้นแชมป์ไหมทีมอันดับหนึ่งถึงสี่เจอกันหรืออะไรเงี้ยคุณก็วางไปเลยว่ามันต้องเป็นฟีฟ่าเพราะอย่างน้อยกระบวนการเขาคัดมาแล้วว่าคุณเป็นฟีฟ่าได้เพราะของคุณก็ต้องดี มือก็ต้องถึงถูกไหม
อืม อืม
แล้วคุณก็พิจารณาจากเกมนั้นไปเลยว่าคุณตัดสินดีหรือไม่ดี